น้องๆที่อยากเล่นกีตาร์นะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับ จะเริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าเราจะต้องเริ่มต้นแบบไหน ครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่เราต้องมีก็คือกีตาร์นะครับ จะเป็นกีตาร์ยืมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเองมันก็เราสามารถจะเล่น เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราอยากจะฝึกอย่างนี้นะครับ สมัยนี้กีตาร์ราคาพันปลายๆ 2,000 กว่าบาทนี้ก็เสียงดีๆเยอะแยะครับทีนี้มันแข่งขันยี่ห้อกัน ราคามันก็เลยไม่สูงนะครับ กีตาร์2มี tuner นะครับ tuner สำคัญนะครับ เราต้องตั้งสายก่อน เวลาเล่นกีตาร์เนี่ยต้องตั้งสายทุกครั้งนะครับ งั้นเสียงมันก็จะไม่เพราะนะครับเพราะมันเพี้ยนนะครับ มันดีดยังไงมันก็ไม่เพราะอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น tuner สำคัญนะครับ สำคัญมากๆนะครับทีนี้ tuner เนี่ย เราสามารถโหลดแอปได้ถ้าเกิดเราไม่อยากซื้อ tuner สักตัว ครับเราก็สามารถโหลดแอปได้เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปแอปเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ไปโหลดมาใช้นะครับหรือต้องการอยากจะ มี tuner ดีๆสักตัวที่มันเสถียรนะครับแนะนำรุ่นนี้นะครับ T40 นะที่ผมใช้อยู่มาตลอดนะครับรุ่นนี้มัน ผมทำฝาถ่านมันหลุดหายนะครับมันติดติดมั่งดับมั่งติดมั่งดับมั่งผมก็เลยมาซื้อตัวนี้ คือผมหาตัวนี้ไม่เจอนะครับตอนแรกผมหาซื้อไม่ได้ ก็เลยมาเจอตัวนี้นะครับมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันกินถ่านนิดนึงนะครับผมไม่แนะนำนะครับ แนะนำรุ่นนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับรุ่นนี้เสถียรดีมากใช้ดีมากนะครับ คอร์ดแรกที่ผมจะแนะนำนะครับที่ผมฝึกครั้งแรกนะครับก็คือคอร์ด C นะครับ C ครับ C วิธีการจับลองไปดูที่ในเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ search หาเอานะครับว่าวิธีการจับคอร์ด C จับแบบไหนนะครับ ครับ C นะครับ แต่ว่าต้องการตารางคอร์ดก็ยังมีอยู่นะครับตารางคอร์ดรุ่นใหม่ครับอันนี้รุ่นเก่า ครับรุ่นใหม่ครับ มีทุกคอร์ดนะครับ คอร์ดนอกคอร์ดในมันมีทุกคอร์ดนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ID Line NY8855 นะครับ ราคา 50 บาทค่าส่ง 35 บาทนะครับ รวมเป็น 85 บาทนะครับ หรือจะไปหาใน Google ก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆสะดวกนะครับ แต่คนติดบ้านไว้ก็ดีผมยังติดไว้นะ คือไว้ดูคอร์ด มันมีเป็นร้อยๆคอร์ดนะครับที่เรา ไม่เคยเล่นก็จำไม่ได้ คอร์ดแรกที่ผมจับก็คือแนะนำนะครับคอร์ด C คอร์ด C เวลาดีดลงมานะครับเริ่มจากเส้น 5 ลงมานะครับ ไล่ลงมานิดหนึ่งครับ ดีดตรงนี้ดูว่ามันบอดไหมนะครับ นี่คืออย่างนี้คือไม่บอดนะครับถ้าเกิดมันบอดเรามาดูที่นิ้วนะครับนิ้วเรามันชิด fret ไหมนะครับพยายามจับให้ชิด fret ฝั่งนี้นะครับชิด fret ฝั่งนี้ครับอย่างนี้นะครับช่องเห็นไหมถ้าอยู่ตรงกลางอย่างนี้เราต้องออกแรงเยอะหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเราติดชิด fret นิดนึงเราก็จะออกแรงน้อยมันก็จะ ไม่บอดนะครับวิธีการจับนะครับ แล้วก็ คอร์ดต่อมาก็ A minor ก็จากสายที่5ลงมานะครับ5 4 3 2 1นะครับD minor ก็4 3 2 1ครับ G ก็6 6 5 4 3 2 1อย่างนี้นะครับเอา4คอร์ดนี้ก่อนนะครับ4คอร์ดนี้ไม่เป็นคีย์ C นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจับ4คอร์ดนี้มันก็สามารถเล่นเพลงได้เหมือนกันครับแต่อย่าเพิ่งไปเล่นเพลงครับฝึกตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราจับแล้วเราลองเปลี่ยนดูแล้ว พอจะคล่องแล้ว ให้ดีดแบบนี้นะครับ ดีดลง4ครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับ ดีดแบบนี้ไล่ไปวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้ฝึกการเปลี่ยนคอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ดีด4ครั้งเพราะว่า ดนตรีหนึ่งห้องมันจะมี4จังหวะนะครับถ้าเราไปดีด5หรือไปดีด3อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปลูกฝัง การเล่นคอมนะครับเพราะว่าถ้าเรา เล่นคอมเนี่ยมันจะแก้ยากมากนะครับถ้าเล่นกีตาร์คอมแก้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นดีด4ครั้งนะครับดีด4ครั้งพอดีดคล่องแล้วเราลองมาเป็น2ครั้ง2ครั้งก็คือครึ่งห้องนะครับ ครึ่งห้องนะครับ ครับดีดอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆมันคล่องแล้วครับ ก็ลองครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนในการตีจังหวะ ครับว่าพอเราดีดคล่องแล้วเนี่ยตีจังหวะแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็ติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับฝากติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะมาสอน น้องๆมือใหม่ที่อยากหัดเล่นนะครับ ส่วนน้องๆรุ่นพี่ก็ ที่เก่งแล้วอะไรแล้วก็ มีอะไรแนะนำน้องๆเวลาเขาคอมเมนต์มา ครับถ้าไปอ่านแล้วก็ แนะนำน้องๆได้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับก็แนะนำได้ ครับ แล้วก็ <coughs> เป็นครอบครัวดนตรีด้วยกันนะครับช่วยเหลือกัน นะครับลองฝึกดูนะครับ